บทที่ 14 บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะพินิมิตะสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโร รสเสนะมารังทินาทิ ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตัตเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานินาราติเรกมะพิยุนิตะสัพพะรันติงโคลัมปนาละวะกะ นาละวะกะมะขะมะทัตถะยักขัง ขันตีสุนันตะ สุทันตะ วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอติมันตะภูตัง ทาวคิจักกะมะ สนีวะสุธารุนันตัง เมตตัมภุเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลา นิ อุคิตาขัต ขมะหิ หัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุรีมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมะโน วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถมะ กัตถะ กัต มุทะรังอิวัง ขัพพีนียา จินจายะ อุทวะจานัง ชนะกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิกัจจังวิหายะ มติสัจจะ กะวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมะนัง อติ อันทภูตัง ปัญญาปทีปชาลิโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปะ นันทภุชะคัง วิพุทังมหิทธิง บุตเตนะเถระ ภุชะเขนะทะมาปะ ยันโต อิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะหิทิภุชะเขนะสุทันทหัตถังพรัมมวิสุทธิชุติมิทธิ ภกา พิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถาโยวจเนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวาเนกะวิวิธานิจุปทวานิโมขัง สุขัง อธิคเมยยะ จะ นโร สปัญโญ มหาการุณิโก นาโถ หิตายะ สัพพปาณิ นัง ปุเรตวา ปารมีสัพพา ปุปัตโต สัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โหนตุเต ชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเล สักยานัง นันทิวัฒ โน เอวังเตวังวิชโยโหหิ ชยสุ ชยมังคะเล อปาราชิ ตปัตลังเกสีเสอภิโปกขเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อคปโต ปะโมทติ สุนัขขันตัง สุมัคคลัง สุปาภาตัง สุหุหัตตัง สุมุสุหุติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะ สุยิพลัง สุยิทัง พรัมม จาริสุ ปทักขินัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขินัง ปทักขินัง มโนกัมมัง ปณิทิเต ปทักขินา ปทักขินานิกัตตวานะลภัตตเถ ปทักขิเน ภวันตุสัพพมัคคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสถาโสธีภวันตุเต สัพพภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสถาโสธีภวันตุเต ภวันตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสถาโสธีภวันตุเต บทสวดที่15 ปฏิมาทาน ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติเทหารวาสินี ทูเป กะเร โพธิ คะเร ตหิงตหิงตา ธัมมทาเนนะ ภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนะ ทะวิหารมันทะเร เถรานะมัชฌา นวกาจะภิกขโว สารามิกา ปานะ ปฏิอุปาสกา คามาจะเทสา นิขมาจะอิสรา สัมปนะภูตา สุขิตาภควันตุเต ชลาภุชาเยปิ จะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อะทะโวป ปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิวัจจะเต สัมเพปิพุทธัสสะ กะโรตุ สังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมทราจะบุคลา สังโฆหุโต สมัคโควะ อัฏฐายะจะ หิตายะจะ อัมเม รักขตุ สัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเม อริยัมปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุ สัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชันโต กาเลเทโวปะวัสสตุ วุฑฒิภาวะยะสัตตานัง สัตมิทัง เนตุ เมทะนัง เมทะนิ มาตาปิตาจะอัตราชัง นิจจังรักขันติปุตตากัง เอวังธัมเมนะ ราชาโนปุชังรักขันตุสัพพทา บทที่ 16 เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตา จะนิพพายา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัพพะตังปันนะจะสัมปะทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุ สัทธยาทยา สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คันฉันตุเทวตาคตา บทที่ 16 สุมังคลาคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสถาโสตุ สถาโส เดี๋ยวนะ สัพพานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังมัคคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมภธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังมัคคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรัปปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันหันตาหัตนันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกานันจะยะ นันจะ ยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหัน Tānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร และพระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 98 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ